สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนาข้าวทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่ที่อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกนะครับผม มาดูการใช้โดรนบินในการฉีดพ่นจุลินทรีย์ที่นาข้าวของพี่อุดมนะครับผม ซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยเขาหมักไว้แล้วนะพี่ๆ เวลาใช้จุลินทรีย์นะครับผมย้ำกันเสมอนะครับ มันเป็นจุลินทรีย์ห้าสายพันธุ์นะครับ ซึ่งมันอยู่ในสปอร์ ดังนั้นเวลาก่อนใช้นะครับผม ให้หมักหรือว่าแช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำเปล่าๆนี่นะครับ ระยะเวลาในการแช่น้ำไว้เนี่ยก็คือ สามถึงหก ชั่วโมงนะครับผมอย่าน้อยกว่าสาม เพราะถ้าน้อยกว่าสามเขาจะยังไม่ทันออกมาจากสปอร์นะครับผม แต่ถ้ามันเกินหกชั่วโมงมันจะกินกันนะครับอ่าระยะที่เราแนะนำคือ สามถึงหก ชั่วโมง ซึ่งการใช้งานเราฉีดพ่นลงนาข้าวนะครับผม หรือว่าปล่อยตามทางน้ำหรือว่าใช้โดรนก็ได้นะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูการบินโดรนที่อำเภอพรหมพิรามนะครับผม เอาพี่ๆที่ดูอยู่นะครับ พี่ๆนาข้าวถ้าจะใช้โดรนบินนะครับ ลองดูวิธีนะครับผม ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ แช่น้ำไว้ก่อน สามถึงหก ชั่วโมง แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าผสมน้ำแล้วใช้เลยนะครับ มันอยู่ในสปอร์นะพี่ๆนะมันมีห้าสายพันธุ์
นั่น
ต้องให้มันออกมาจากสปอร์ก่อนนะครับผม แช่ไว้ สามถึงหก ชั่วโมงอ่าอย่าน้อยกว่าสามแล้วก็อย่าเกินหกนะครับ เสร็จแล้วก็เอาเนี้ยก่อนใช้งานนะครับผม มันเป็น อันนี้เขาสะดวกแบบโดรนนะพี่ๆนะ ถ้าเราถ้าเราอ่า
อืม
วิธีที่ง่าย ถ้าใครมีทางน้ำที่มันไหลเข้านาแบบธรรมชาติอ่ะ อันนั้นอ่ะพอเราแช่เสร็จอ่ะเราทำการลักน้ำหรือเทลงไปตามทางน้ำเลยครับ
ซื้อได้ งง
วิธีนี้คือง่ายสุดนะพี่ๆนะอ่าหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกแบบนี้จะใช้แบบฉีดพ่น ก็ได้อ่านะครับผม หรือว่าจะใช้โดรนก็ได้เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ
ค่ะ
เอามาแล้วมาใกล้ๆแล้วนะครับเอาดูหน่อย อ่าถ้าใช้อย่างนี้นะพี่ๆดูมันละเอียดดีนะมันเหมือนกับว่ามัน โดนลงไปทุกที่เลยนะครับเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมมันก็มันเจ้มจนนะ
อันนี้หนึ่งรอบเหรอ
อาจจะใช่
พี่อุดมรู้จักซูเปอร์ไฟว์นี่เมื่อไหร่
โอ้แนะนำครับ
มีเพื่อนแนะนำให้
ครับ
อ๋อ แล้วพี่อุดมมีปัญหาอะไรที่นาข้าว
ดีดครับ
ข้าวดีดข้าวเด้งนะครับผมเยอะ เมื่อวานผมไปที่อ่าอ่านครสวรรค์บรรพตพิสัย
ครับ
อันนั้นเป็นอ่า ข้าวดีดข้าวเด้งก็ก็มีแต่ว่าเขาปัญหาใหญ่เขาคืออ่าข้าวไม่กินปุ๋ย
เหรอ
อ่าตัวเนี้ยมันสามารถย่อยสลายปุ๋ยเคมีด้วย
ครับ
ข้าวดีดข้าวเด้งด้วยตอซังด้วยอย่างนี้นะครับผมอ่าพอพี่โดมแช่ไปเจ็ดถึงสิบวันเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราก็มาเช็คดูไปดูฟางข้าวอะไรที่เขามันมันถูกย่อยนะครับ
ครับ
พอข้าวดีดข้าวเด้งเดี๋ยวไปเห็นตอนข้าวโตเนาะเดี๋ยวก็มาดูกัน
ครับ
ก็เดี๋ยวจะได้มาหาพี่อุดมบ่อยๆนะเพราะว่าผมจะมานี่แหละพิษณุโลกอ่าพิจิตรนครสวรรค์จะมาแถวนี้นะเยอะนะครับผมครับอ่า
ครับ ครับ ครับ
มีพี่อุดมนะครับผมเป็นคนใช้นี่จริงๆ
ครับ ครับ
และขอบคุณที่ให้มาเที่ยวที่แปลงนาด้วยนะครับพี่อุดมขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับครับ
ครับผมอ่า